สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ในรายการก็มีเรื่องราวมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ ไปดูกันที่สาระน่ารู้ในช่วงแรกกันก่อนนะคะ สาระแรกค่ะเราไปกันที่ประเทศอิตาลีนะคะ ทางด้านของคุณนิกกี้ค่ะ ทีมงานของรายการของเรานะคะ ก็รายงานเข้ามาค่ะ ว่าทางด้านเอกอัครราชทูตณกรุงโรมนะคะ ก็ได้ไปเป็นประธานเปิดการแข่งขันชกมวยของสมาคมรำมวยค่ะ ทีมโรม่าที่ยิมเนเซียมซาเวริโอคอสเซียนะคะกอตตาเฟอราตากรุงโรมค่ะ แล้วก็มีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันด้วยนะคะ การแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เพื่อรำลึกถึงวันนายขนมต้ม มีนักมวยอิตาเลียนนะคะ ขึ้นชกกว่า 10 คู่ค่ะ ท่ามกลางแฟนมวยเข้าชมกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่ 2 กันบ้างนะครับ ไปกันที่ประเทศเบลเยียมครับทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยงก็รายงานมานะครับว่าพระสุทธียานวิเทศหรือว่าเจ้าอาวาสวัดไทยธรรมารามเมืองวอเตอร์ลูก็ได้มีการจัดงานปฏิบัติธรรม 3 วัน 3 คืน ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนชาวไทยและก็ชาวต่างชาติไปร่วมสวดมนต์เย็นนั่งสมาธิฟังธรรมแล้วก็ถวายสังฆทานเป็นจำนวนมากด้วยโดยมีทางด้านของนายสมชายเวโนแล้วก็นายบุญธงเกาะมงคลกูลนะครับได้มีการนำครอบครัวไปร่วมฟังธรรมด้วยซึ่งบรรยากาศก็เป็นที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มีความสุขทีเดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้อยู่ที่เคปทาวน์ครับประเทศแอฟริกาใต้นะครับและแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับคือน้องนุ้ยนะครับขวัญฤทัยฟานเฮสเตียนครับสวัสดีครับนุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาวันนี้นะครับมารับบรรยากาศนะครับที่หลังบ้านน้องนุ้ยเลยนะครับที่เคปทาวน์นะครับอ้าวก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
ลมแรงมาก ก็พอดีเพิ่งแต่งงานนะคะพอแต่งงานปุ๊บเจอแฟนที่เมืองไทย เพราะว่าเคยทำงานที่เดียวกันเป็นครีเอทีฟอะค่ะทำที่บริษัทเอเจนซี่
อ๋อ ครับสุดแล้วก็คือว่าได้ไปเจอกันเมืองไทยแล้วแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าแล้ว
มาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าแล้วใช่
นะครับแล้วมาทำอะไรฮะเป็นแม่บ้านเฉยๆหรือว่ามีงานทำด้วยหรือยังไง
ก็ตอนนี้ก็ทำฟรีแลนซ์
ครับ
art di ด้วยอะค่ะแล้วก็
ครับ
แต่อยู่บ้านก็ทำที่นี่ทำเป็น เกสต์เฮาส์ค่ะชื่อว่า
ครับ
Mountain Magic Garden Suite แต่ว่าก็ทำทัวร์ไปด้วย ทัวร์ชื่อว่า Lucky Lion
อ๋อแล้วเกสต์เฮาส์นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วนะครับ
เปิดมาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ ก็คือจริงๆมันเป็น
ของเดิมอยู่แล้ว
ของเดิมของพ่อแม่ของแฟนนะคะ
โอเคครับแหมเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของเกสต์เฮาส์นะครับหรือว่าการนำเที่ยวของนุ้ยเนี่ยต้องขออนุญาตคุยต่อในเทปหน้าวันนี้ก่อนขอบคุณก่อนนะครับน้องนุ้ยแขกรับเชิญของวันนี้ครับคุณนุ้ยครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในหลักธรรมชื่อมงคลสูตรอันแปลว่าหนทางแห่งความสุขความเจริญนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องหนทางแห่งความสุขความเจริญเอาไว้เป็นอเนกประการ ประการหนึ่งก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ถามว่าทำไมเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้ได้จากทุกคนจากทุกเหตุการณ์จากทุกสิ่งทุกอย่าง ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ปราชญ์ท่านเปรียบเหมือน น้ำที่มีเพียงครึ่งแก้วน้ำที่มีเพียงครึ่งแก้วย่อมมีโอกาสที่จะเติมน้ำให้เต็มได้อีกมากมายฉันใดคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็จะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมากมายฉันนั้น โดยเหตุนี้ใครก็ตามที่ปรารถนาความสุขความเจริญเพื่อตัวเองก็ควรปฏิบัติตนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนคำที่ปราชญ์ท่านเขียนเอาไว้ว่ายอดไม้อ่อนโยนยอดคนอ่อนน้อม
สนับสนุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่างผิวหน้าผิวกายทรวงอกเส้นผมเส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปานิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณอุษากัลประวิทย์นะคะท่านเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่าย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าประวัตินิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะมาประจำตำแหน่งที่เนี่ยค่ะว่าท่านประจำอยู่ที่ไหนมาก่อนค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วฉัน นี่เป็นโพสต์แรกนะคะที่มาประจำการในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
ของสำนักงานบำรุงเพื่อสันติกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
NLO ประจำทบวงการพลังงานบำรุงระหว่างประเทศนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะเริ่มมาประจำการตั้งแต่ปี 2553 นะคะในเดือน
ค่ะ
ธันวาคมค่ะทำหน้าที่ดูแลทางด้านความร่วมมือระหว่าง EU และประเทศไทยนะคะซึ่งประเทศไทยนี่เป็นประเทศ
อืม
เขาเรียกว่าประเทศที่ 3 ไม่ใช่ประเทศสมาชิกของยุโรปแต่ว่าประเทศยุโรปนี่
ค่ะ
เขาเปิดโอกาสให้ประเทศที่ 3 เช่นประเทศไทยเข้ามาร่วมโครงการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เรามีความร่วมมือภายใต้กรอบ เขาเรียกกรอบความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฉบับที่ 7 นะคะ
ค่ะ
ก็คือ จะระหว่างปี 2507 2007 ถึง 2013 ซึ่งก็จะหมดภายในปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฉบับต่อไป ซึ่งเขาแทนที่จะเรียกเป็นฉบับที่ 8 เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Horizon 2020 ซึ่งประเทศไทยมี
อืม
เข้าไปร่วมก็คือว่าจะเป็นประเทศ Focal Point ในเอเชียนะคะเพราะว่าทางสวทช.นะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะเป็นNational
ค่ะ
Contact Point ของประเทศไทย แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพที่จะจัดเวิร์กช็อปในปลายปีพฤศจิกายนที่จะถึงนะคะค่ะนี่ในปี ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประเทศไทยได้รับโอกาสเข้าไปร่วมโครงการนะคะกับ EU
อืมค่ะ
ถึง 33 โครงการนะคะ
อืมค่ะ
คิดเป็นมูลค่าถึง 6,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
ฮะแต่ว่าประเทศไทยนี่คือจะต้องจ่าย สมทบ
ค่ะ
ตามส่วนนะคะซึ่งก็ไม่มากค่ะถ้าเกิดเทียบกับที่ EU ออกค่าใช้จ่ายประมาณ 6,000 ล้านยูโรเนี่ยค่ะประเทศไทยก็
อืม
จ่ายสมทบเพียง200 ล้านกว่าเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
ก็คิดว่าประเทศไทยได้ประโยชน์จากความร่วมมืออันนี้เป็นอย่างมากค่ะ
อืม
นอกจากนี้แล้วเรายังมีนักวิจัยของเราได้รับโอกาสให้มาทำงานวิจัยที่นี่ค่ะ
อืมค่ะ
ในปีที่ผ่านมานี่มี2ท่านนะคะก็คือไปทำงานวิจัยที่เบลเยียม1ท่าน
ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งไปทำงานวิจัยที่ทำวิจัยในประเทศเยอรมนี
อ่า
ค่ะ ส่วนในปีนี้ค่ะจะมีเพิ่มมาอีก13ท่าน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากEU แจ้งว่าเป็น confidential
ค่ะ
ทางฉันก็เลยยังไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดบ้างนะคะแต่ได้
ค่ะ
request ไปที่ทาง EU แล้วว่าขอให้เปิดเผยชื่อนิดหนึ่งเพื่อทางเราจะได้ประสานแล้วก็ติดตามความร่วมมือนะคะว่ามีการดำเนินการไปมากน้อยอย่างไร
อืม ค่ะ
ซึ่งความร่วมมือที่ผ่านมานี้จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ประเทศไทยแล้วก็ ต่อตัวนักวิจัยเองนะคะในแง่ที่เราจะสามารถได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการวิจัยในสาขานั้นๆแล้วก็
อืม
นักวิจัยยังสามารถที่จะ สร้างเครือข่ายของตัวเองก็อาจจะสามารถ สร้างความร่วมมือแบบทวิภาคีในโอกาสต่อไป
อืมค่ะ
ในระหว่างสถาบันวิจัยด้วยกันเอง
ค่ะ
นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้ว ดิฉันยังทำงานร่วมกับสำนักงานอื่นๆนะคะก็คือเช่นสำนักงานเกษตรสำนักงานศุลกากร
ค่ะ อืม ค่ะ
และสำนักงานพาณิชย์
อืม
แล้วก็สำนักงาน BOI
ค่ะ
แล้วก็ที่มีส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องกัน มาก ที่สุดก็จะน่าจะเป็นสำนักงานผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง ผู้แทนของสำนักงานวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะได้เป็นคณะกรรมการร่วมทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งจะมีการประชุมปีเว้นปีนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ก็คือ ทางประเทศไทยจะได้รับการสนับสนุนให้ไปก่อตั้งศูนย์นะคะทางด้านดาราศาสตร์ที่
ค่ะ
มหาลัยที่เชียงใหม่นะคะ
อ๋อค่ะ
กำลังดำเนินการซึ่งประเทศไทยก็น่าจะได้ประโยชน์จากส่วนนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
จะได้รับการสนับสนุนจาก องค์การยูเนสโกนะคะ
อืมค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ7-Eleven
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในช่วงนี้นะครับไปเริ่มปฏิทินแรกของเราครับกันที่สหรัฐอเมริกากันก่อนครับโดยทางด้านของนางศรีวงศ์อาญาสิทธิ์แล้วก็นายสุรศักดิ์วงศ์ข้าหลวงได้เป็นประธานทอดผ้าป่างานสมโภชวัดสุทธาวาสที่เมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนียครบรอบ 16 ปีโดยได้มีการนำรายได้สมทบทุนสร้างรัตนอุโบสถศาลาซึ่งก็สร้างไปได้65%แล้วนะครับโดยการมีการเชิญชวนร่วมบริจาคสมทบกันด้วยครับ
มาต่อกันที่ปฏิทินที่ 2 นะคะ ไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในช่วงเขาดาวงาน Thai New Year สงกรานต์ Festival 2013 นะคะ ฉลอง 10 ปีที่ถนนฮอลลีวูด นครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ในวันที่ 7 เมษายน 2556 นะคะ จัดขึ้นระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็จะมีนักการเมืองอเมริกันค่ะ พร้อมด้วยดร.ชัยยงสัจจิพานนท์ เอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงวอชิงตันดีซี เข้าร่วมนั่งรถเปิดประทุนนำขบวนพาเหรดวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ก็สนับสนุนโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น เฉาก๊วยชากังราวตาเพชร และกิฟฟารีนครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีเรื่องราวข่าวสารอยากจะให้พวกเราได้บอกต่อหรือว่าประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะทางอีเมลของรายการของเรา thaioverseas1@gmail.com ค่ะ
หรือว่าจะรับชมรายการย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และพิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วตามด้วยวันเดือนปีนั่นเองนะครับ หรือว่าจะรับชมผ่านทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีหรือว่าชมผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ เดี๋ยวเจอกับเราได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน